เพื่อนสวัสดีครับทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ทำเมนูแกงเผ็ดขาหมูนะทุกคน ได้ขาหมูมาถุงหนึ่งเนี่ย ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ ชิ้นใหญ่โตขนาดนี้กินยังไงอ่ะเราก็ต้องไปสับครึ่งแบ่งครึ่งนะทุกคนนี่ชิ้นใหญ่ เมนูวันนี้นะครับ แกงเผ็ดขาหมูนะทุกคน
ได้ขาหมูมาแล้วก็เราจะล้างแล้วก็จะสับให้มันเล็กลงหน่อยนะทุกคนชิ้นไม่ใหญ่เกินไปนะ
ล้างซะหน่อยนะทุกคน
เดี๋ยวเกียร์ไม่เข้านะทุกคน เอาล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยนะให้พอดีคำนะทุกคนไม่ต้องใหญ่เกินไปนะ ล้างเรียบร้อยแล้วก็เสด็จน้ำเอาไว้นะครับใส่ตะแกรงไว้นะ
อันนี้ก็สับเสร็จแล้วนะทุกคนสับเรียบร้อยแล้วนะ แกงนะทุกคนพริกแกงทั่วไปนะครับ
พริกแกงนะทุกคนพริกแกงเผ็ดนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พริกแกงเริ่มหอมแล้วก็ขาหมูใส่เลยนะครับทุกคน แล้วก็กุเล็กกุเล็กกุเล็กให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะ ใส่น้ำปลานะทุกคนน้ำปลาสั่งกระบวยเล็กนะ แล้วก็แล้วก็รสดีสองช้อนนะครับ ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนใส่แค่นี้พอแล้วก็ใส่เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็กุเล็กกุเล็กให้เข้ากันนะทุกคน แล้วก็จะหยอดไปด้วย ตะไคร้นะครับตะไคร้ตะไคร้ใส่เป็นมัดเลยนะแล้วก็ปิดไฟยี่สิบนาทีนะทุกคน ว้าวกลิ่นหอมมาก ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะครับ กุเล็กกุเล็กเข้ากันแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยทุกคน ได้หนึ่งเมนูแล้วก็ใส่จานเลยนะครับ ว้าว ชิ้นใหญ่ๆอยู่นั้นเนี่ย <laughs> เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแกงขาหมูแกงเผ็ดขาหมูนะ ลองเอาไปทำดูเมนูนี้อร่อย ทำง่ายๆ กับแก้มนี่เหมาะขนาดเลยนะเมนู